ก็เลยพากันงงเลยค่ะเราเอาคนที่เดิมมามั้ง
เอาบัตรมาเดี๋ยวดูให้
9 โมงอีกชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง ทำอะไรกันไปก่อน
มา ขี้เกียจตื่นเช้า
ต้องทำโป้เลย ไป30%
ถามเจ้านายที่ไหน ตื่นแล้วเดี๋ยวยังไม่อยากมาเลย
ว้าวแบบ
โอเคครับ297ครับไปไหนต่อพี่ ครับเหลือประมาณกี่คนครับ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ จดเองหรือส่ง
ค้างไว้นะครับ ขารูเลยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับช้าๆครับช้าๆครับ
เอาเลยนะครับผม2 3 60จาก400ตกกี่เปอร์เซ็นต์นะ
คนบ้านตาดแล้วท่านกำนันก็เลยบอกว่าถ้าเจ้าตัวจับได้แต่บัตรแต่คนหนี
ถ้าตำรวจมาทำบัตรให้แจ้ง
ให้แจ้งกำนันค่ะ
แจกให้หัวหน้าบอกเลี้ยงข้าว
ท่านผู้ว่าให้ ไม่5 รายค่ะ
อยู่ที่อำเภอ352จะประมาณ140,000
น้อยกว่าเทศบาลแต่หน่วยเยอะกว่า
ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ที่สิทธิ์ออกเสียงกี่คนรู้ไหม
มี 1,000
ไม่หน่วยที่สูงเอ้ยมัน
ให้ทางเดิมไปก่อน
แต่คนมันเพิ่มหน่วยนั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พันกว่าเหรอ
ถึงพัน
แล้วมี
ตอนนี้ ก็น้อย
ไม่รู้ได้ด้วยเหรอ เออ
แต่
นี่ก็เยอะแล้วนะครั้งที่แล้วมัน
ก็มั่นใจว่าคนที่
8 นาฬิกาจังหวัดศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดอุดรธานีก็ได้ประสานงานปฏิบัติกับทางสำนักงานกกต.จังหวัดนะครับประมาณ 2,000 กว่าหน่วยของเราเนี่ยเมื่อ 8 นาฬิกาสามารถเปิดหน่วยได้ เป็นปกติด้วยความเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ฟ้าฝนเป็นใจครับไม่มีตามพยากรณ์อากาศไม่มีเมฆกลุ่มเมฆฝนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะในช่วงเช้าเนี่ยมั่นใจเลยว่าจะปลอดโปร่งมากแล้วก็ คิดว่า ตามเป้าที่กกต.ส่วนกลางกำหนด80% เนี่ยเราก็พยายามกันเต็มที่นะฮะแต่เชื่อมั่นว่าครับจนถึงสิ้น 16 นาฬิกาวันนี้เนี่ยน่าจะไม่ต่ำไม่แพ้กว่าครั้งที่แล้วซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยประมาณ54% ที่ออกมาใช้สิทธิ์นะครับ ลงประชามติเมื่อร่างรัฐธรรมนูญปี 50 นะปีนี้เราก็เชื่อมั่นว่าเราน่าจะเยอะกว่าครั้งที่แล้วอยู่พอสมควรนะฮะอาจจะไม่ได้ตามเป้า ที่กกต.กำหนดซึ่งโจทย์ค่อนข้างยากคือ80% แต่เรามั่นใจว่ายังไงก็เยอะกว่าน่าจะเยอะกว่าเมื่อปี 50 อย่างแน่นอนนะเพราะว่าทุกภาคส่วนทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็ได้ไม่มีเหตุการณ์เรื่องความไม่สงบเรียบร้อยการปั่นป่วนการ แสดงการคัดค้านอะไรนะขณะนี้เนี่ยเราได้ตรวจสอบกับเจ้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยแล้วไม่มีเหตุการณ์อะไรที่น่าวิตกที่จะมาเป็นอุปสรรคขัดขวางการออกเสียงลงประชามติของพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานีครับก็อยากขอเชิญชวนนะครับยังมีเวลาถึง 16 นาฬิกานะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ ท่านก็นำบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรที่ทางราชการออกให้ที่มีรูปถ่ายของท่านไปแสดงตนต่อเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยออกเสียงประชามตินะครับถึง 16 นาฬิกาครับ
ช่วงบ่ายมีรายงานของอุตุไหมครับ?